สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะ เอฟ ซี นะฮะ
ให้เพิ่นเขาไปก่อนลูก
ไปเลยครับผม ไป ไปว่ะ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี คือตัวน้อยแถววะ มา
พอเราว่าตอง
สวัสดีครับผมพี่น้องประชาชน
ญาดอกญาดอกดีดีดี
อยู่กับช่องฮะช่อง
ดีไปลูกดีไป
Ole Fc Thailand นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ตัวน้อยๆนะฮะ มาเยี่ยมนะฮะมาเยี่ยมโอเล่นะฮะถึงที่เลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเผาจะเผาจะเผา
เออ อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาไปว่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบนะครับ อ่าอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นลูกอยู่ตรงนั้นเอออยู่ตรงนั้นเอออ่าอ่านิ่ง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 ไม่ต้องแย่งกันนะเออเออเอออ่า
นี่ให้นี่ให้นี่จับลงสิ
อ่า
โอ้ยหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม เขาเป็น
ให้เขา
เขาเป็นช้างที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะ
เอาเอา
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอืม อยู่บ้านอยู่บ้านนี้ป่ะครับคุณพี่
เอา ฮะ
อยู่บ้านนี้ป่ะครับ
ผมอยู่บ้านทองหลางครับ
จะจากโลครับจากนี้ไป
แต่นี่ไปใกล้ๆนี่เลยบ้านตุ้มๆไปขามน้องไปกับเมียนเลยครับ
อืมเนาะ ปกติสร้างมาให้บ่อยป่ะครับ
อ่าดูอยู่ครับบ่อยอยู่เพราะ
เนาะ เรื่อยๆเนาะ
งานบวชท่านนี่เขาใส่แต่สร้างนะครับ
เขาโอ้เขานิยมใช้ช้างเนาะครับ
ครับครับ
อืม
ออกมาต่อ
เพราะว่าอยู่บ้านป่วยไม่หลายคือกันครับไป้
โอ ไว้ให้สร้างบ่
ในสร้างให้ อันนี้นักงานเด็กน้อยอยากกิน
อย่าไปตี
อืม
ทั้งเด็กน้อยกินทั้งให้สร้าง
ปลูกไร่ไร่บ่ครับเป็นไร่บ่ปลูกเป็นไร่เลยบ่
ฮะ บ่ปลูกปลูกพ่อแต่ในอันนี้นะครับ
อ๋อ
พ่อก็ยังบอกพ่อบอกว่าให้
<laughs> พ่อพ่อแล้ว
ให้คนเอา
ให้ อมก่อนให้อมก่อนให้กินก่อนกินก่อน
ไอ้ให้คนเลี้ยงช้างนั่นมาตัดเอา
กินก่อนเด้อ
โอ
มันหลาย้
ให้ให้พวกคนเลี้ยงช้างมาตัดเอาเลย
จ้ะ
ครับตอนนี้ยังบ่ครับ
ยังอยู่เยอะเยอะ
เหลืออยู่
ยังอยู่หลายบ่
หลายอยู่
ผมสิไปถือบ่นี่
พ่อใส่ดอก
เข้าไปบ้านถามมาบ้านโน้นท้องหลังอยู่ตรงไหนก็ก็ชี้เข้าไป
วันพญาคอด
บ้านพญาโคด
บ้านผู้ใหญ่ขอด
อ๋อบ้านพญาโคด
จ้ะ
นะครับ
พอแล้วเหมือนแน
<laughs> เอฟซีมามาเยี่ยมนะฮะ
วอมกวนเลยดิ เด้เด้ท่านนี่เจ้าอย่างเดียวเลย
โอเล่กับวาสนานะฮะมาลง
อย่าอย่าไปตีอย่าไปตีเขาติเกียด
มาลงจากลงจากรถเสร็จก็ เอฟ ซี มาถึงนะฮะ สับอ้อยมาให้เลย
ไป ถ่ายรูปจ้าถ่าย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 รูปจ้างเร็ว
ถ่ายวะถ่ายวะเอาถ่ายวะเอา
เอาถ่ายเจ้าถ่ายให้
เฮ้ย ยัง
ถ่ายว่า
เฮ้ยเฮ้ย มีกันตรึมด้วย
ให้ช่างกอดเอ้ยช่างกอดจังเลยคือ
ให้ช่างกดวะเอาฮะ ให้เขาบายเน่
ปลูกไว้เพราะว่าเด็กหน่อยมันจะกิน ตั้งหากอันนี้มันมักอันเป็นสร้างว่ามันตัดมาเลย
ครับ ขึ้นมาแล้วเออขึ้นมาแล้วเออขึ้นมาแล้วเออ ขึ้นมาแล้วเออขึ้นมาแล้วเออ
เออ
อ่ะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะเอา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปอ่ะ เน่เน่
อย่าอย่าลบเดียวหันหน้าหันหน้าใส่กล้อง
เออ เออเอา
หนึ่ง
ยกสามนิ้วบ่ <laughs> ยกสามนิ้ว
หันมาหันมา เออจังอยู่
ยกสองนิ้วแม่เนาะยกสามนิ้วเนาะ
เออ
เอาลองอ้อมถ่ายให้แม่หน่อย
เออถ่ายไปไหนเอาถ่ายไปไหนเอา ตากล้องคนสวยนะจ๊ะตากล้องคนสวยกำลังถ่าย
หนึ่ ง
one two three
สอง
แปด
หนึ่ง
คือนับหนึ่งสองแปด เออ
เออโอ้ยสร้างนิสัยดี
ครับ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายน้องกลัว
เออกลัวเออยางน้ำเร็วเนี่ยเอาเอา
เดี๋ยว
เออ
เปิดแล้วเดี๋ยวตัดมาให้ไหมก็ได้
เออตำไห้ไม่เด้อ วาสนายางน้ำแล้วเออเออ เดินตามเลยนะฮะ
ขึ้นรถ
สร้างอยากขึ้นรถเอ๊ะสร้าง
สาจะขึ้นรถโอ้ท่านเดแห่เลยครับผม
สร้างว่าท่านอันนี้ว่าท่านไอแฮอยู่
บายบายเจอกันนะจ๊ะ
ครับวันครับ
ยำบายมาแห่เด้อ
ครับ
ยังยังนั่นสิ
บอกว่าครับว่ะ
สิเอาสร้างบ่ เนี่ยอื่นยัง
ขึ้นมาแล้ว
เออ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 
นั่นนั่นขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอือหือ
ไป ไปขอปูไปตัดมาให้สั่งไป
อืม
ขอปูเด้อ โอ้ยสิอยู่ยังจังเลยอยู่
อืม
ที่เลี้ยงสร้างนะ โอ้ยเลี้ยงอะไรดอก ตัวน้อยอยู่ คนตัวน้อยอยู่ ไปบอกไปเดี๋ยวเอามาให้อีกว่าสันเด้อ ไปบอกตังมั้ง
ตอนนี้ช้างของเราก็มาอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้นะฮะมีหญ้าข้างล่างให้กินด้วยนะฮะ
ว่า ขึ้นเร็ว
<laughs>
ตัดมาให้ทางจะขึ้นข้างหน้า
เออเอา
ขึ้นหน้าว่าเป็นยังดอก
ไม่อยากไปเนาะเออ
ไม่ต้องเอาอ้อยสั่งเด้อ
เออเอาเอา <laughs> กลับแล้วบ่
ครับไป อะไรครับ
บอกกลับแล้วครับ
เออเอา <laughs> ไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี ก็กลับไปแล้ว วันนี้น้องงำโชคอยู่เชือกเดียวอีกแล้วนะครับน้องงำโชค อยู่ที่บ้านเชือกเดียวนะครับสงสัยจะร้องหาคุณพ่อคุณแม่แล้วเนาะ สงสารเด็กน้อยเด้ เด็กน้อยเคยอยู่แต่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาทำงานนะครับมาทำงาน อีกช่วงบ่ายๆนะครับอีก สักพักนะครับแล้วก็จะอาบน้ำให้เขา ใส่ชุดเดินขบวนแห่นาคนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดู ข้างในรถนะฮะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือคือคืออะไรครับเนี่ย แมงวันตอมแล้วครับผม <laughs> ขึ้นอืดแล้วครับ
พักผ่อนครับ
ฮะ
พักผ่อน
พักผ่อนนะฮะพักผ่อนนะ
พักผ่อนสายตา
พักผ่อนสายตานะครับผม โอ้นอนนอนเฝ้ารถใช่ไหมครับ
ครับ
เฝ้ารถกลัวรถกลัวรถเราหายนะ เอ่อวันนี้ คุณพ่อนะฮะมากับ น้องๆสองคนนะฮะ เป็น น้องเจียกับน้องเสียนะฮะ มาช่วย คุณพ่อนะฮะ ยังครับ
ข้าวโพดเพื่อต้มจ้า
อันเอามาให้ป่ะครับ
เอามาขายค่ะ
จะให้เบิ้งในก็เป็นหยัง ให้ให้ก้อนเป็นหยัง ให้ก้อนแล้วค่อยขาย มาไม่ค้าใจดีมา เออ <laughs> ไม่ค้าใจดีเนาะ จักบาทนี่
ยี่สิบจ้ะ
ให้ก้อนเราบอก วันนี้ขายได้ป่ะนี่เอาอ่ะขายเอามาวะ เอามาอีก อ่า <laughs> ไม่ค้าใจดีครับผม ให้ไม่ค้าไม่ค้าอยู่บ้านไหน
อยู่ว่าสำโรงจ้ะ
สำโรงไหน
สำโรงนักสนิท
ฮะ
สำโรงนักสนิท ไม่จะมาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานหยัง งานบวชนี่นะ
งานบวช ครับ
โอ้ไรสร้าง
ปูน จะเห็นสร้างบ่ปูนเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเอา
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืม
สั่งสั่งตัวบักใหญ่ แน่บ่เห็นเลย
เฮว่าคันใดเฮนะ
ฮะ
ว่าคันใดเฮนะ
ให้บายครับ
โอ้
จังหวัด
สี่สิบ
นี่ตอนแรกว่าให้ก่อนเราเอาค่อยขาย
สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบ แจกไปได้บ่
โอ้
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้แม่ค้าเอามาแจกกับเราแล้วฮะ แจกสี่สิบบาทนะครับ คนแม่ค้าเนาะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าบึ้งกระเป๋าเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าเอาเอาให้สร้างกินได้ไหมยัง
อืม
จักถุงเนาะ
บ่
มันบ่ขาดกำไรดอก
ครับ
ขาดยังไม่ได้ขาดอยู่ อันอันนี้คือสีดำ
ถ้าพ่อแลพี่
ย่อมย่อมสีบ่
บ่ค่ะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ย่อมสีบ่นี่เบิ่งก่อน อุ้ย
ข้าวโพดแล
ข้าวโพดเลไปว่าอะไรครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วคือข้าวโพดเลครับ
มัน
อันนี้ดิ
อันนี้ขาว
เอ้าขาวอันนี้คือบ่ดำคัน คืออันเลพี่น้องพี่น้องประชาชนครับผม
อืม
เลยช่วยอุดหนุนคุณคุณพี่เขาด้วยนะฮะเขาบอกว่าข้าวโพดเลครับพี่น้อง ข้าวโพดเลนะฮะ กี่บาทครับ
ยี่สิบจ้ะ
ครับผม
มันได้ยี่สิบ
ทุกอย่างยี่สิบนะครับผม
จ้ะ
ทุกอย่างยี่สิบเหมือนร้านร้านสะดวกซื้อนะครับทุกอย่างยี่สิบครับผมส่งถึงที่ Delivery เลยครับผมพบกับเราในช่อง Ole Fc Thailand นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน โนนสาย ตำบล
ตำบลหยัง
ตำบลอีหยังเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้า อีหยังนี่
เขาอยากสำโรงบู๊สิอยากสนมพุ่นน่ะ
ฮะ
สิอยากสนมน่ะพี่
อำเภอสนม
บ่อำเภอจอมพระ
เออนั่นแหละสี่แยกสนมมีไหมแต่อยู่จอมพระ คนละที่เลยครับพี่น้องพี่น้องประชาชนครับ เขามาจาก
อำเภอจอมพระ
อำเภอยมพระครับ สี่แยกสนมครับถามว่าอยู่สนมไหมอยู่อำเภอยมพระครับแต่อยู่สี่แยกสนมครับ มาไกลนะครับประมาณ
เออ
เจ็ดสิบ
เออประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ยังนี่เวฟบอก
สปาร์ค
สปาร์คครับผม ฮอนด้าสปาร์คบ่ครับ ฮอนด้าบอกหรือโตโยต้า โตโยต้าบอก
สินค้าเล็กหน่อยพี่
ฮะ คุยกับแม่ค้านะครับเพลินเลยแม่ค้าไม่ยอมไปครับผมเพราะว่าอะไรครับปิดปิดปิดกุญแจแล้วครับผมไม่ใช่ไม่ใช่จ่ายตังค์
พี่เขายังไม่ให้ตังค์
ครับ อาลองก่อนครับเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนนะฮะ เราจะเอาไปให้โอเล่กับวาสนาด้วยนะฮะ เราจะลองชิมดูก่อนนะว่า โอ้ยมือคนกะเหลี่ยคือแบบนี้เลย <laughs> เราจะลองชิมก่อนนะฮะ จะยอมสีบ่
บอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ อืมอืม
นี่นี่
นี่
อืม อืม อันนี้เขา อันนี้เขายัง
ขาวจ้ะพี่
เขายัง
สีขาวข้าวเหนียว
ทางนี้เขากัน เขาเจ้าก็มีบอก เขาเขาเนี่ยหอมมะลิวะหอมมะลิวะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้วาสนา เขาเลยฮะ คนละอัน คนละพวง อ๋อ เอาเงี้ยมา มาเดี๋ยวเขาพวกเอาไหม อ๋อโอเค จะตักก่อน
เออพี่อยู่ พี่อยู่บ้านไหนก่อนบ้านตะกลางมั้ง อยู่บ้านไหน
แน่แต่โดนคือผมถาม
มาตะ
จ่ายตังค์ผมถามเลย
มาตะกลางนะ
ยี่สิบบาท ผมเป็นมาตะกลาง
บ้านไหน
ผมอยู่บ้านพี่มั่น
โอ
โอ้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 นี่เป็นว่าหยัง
้ หนูไม่เคยไป
<laughs> ตายเลย
ห้างไหนห้างไหน
สตึก
ป้าดเนาะ
นี่ ขึ้นไปบ่
บอเนาะบอ
ลงไปเบิ้ง บ้าน ทางเจ้าขี้ไปจะทำว่าบ้านไทยโอเล่อยู่ไส
อืม
ไทยโอเล่เด้อไทยโอเล่ โอเคครับ
จ้าขอบคุณค่ะพี่
ไปเลยบ่ดิ ไปเลยได้เงินไปเลย
ไปเงี้ยแหละก็ไปเลยแล้วเนาะ
อันนี้คืออย่างนี้
ไปขายให้ข้างบุญ
โอ้เป้าหมายครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ
เป้าหมายไป
มันหมานเด้อ อ่า เราถึงแล้วอ่า แล้วจ้าจ้าด้วยจ้าด้วย เดี๋ยวก่อน โอ้โหรีบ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 เลยรีบเลย
รีบครับรีบ กลัวไม่ได้กิน
เดี๋ยวก่อน เออเออเออรีบเลยรีบเลยเดี๋ยว เอออ่าอ่าคนละสามคนละสามพอลูกคนละสามพอ คนละสามวาสนายังไม่ได้เคี้ยวเลยวาสนาน่ะ ดูดิน่ะ พอแล้ว นะ อยากให้หนูๆได้กินนะ คนยังไม่ได้กินเลยเนาะ อยากให้ชายกินให้ช้างได้กินอิ่มนะฮะตอนนี้เรามามามาแห่งานนะฮะอยู่ที่บ้านโนนสายนะครับ อำเภอชุมพลบุรีนะฮะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม แล้วช่วงบ่ายๆเราก็จะแห่ครับตอนนี้เราก็ ให้เขาอยู่ในร่มก่อน เล่นน้ำตรงนี้ฮะเป็นแม่น้ำ ดูสักพักร้อนๆเขาก็จะลงเล่นนะฮะ ตอนนี้เราขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อนนะฮะรอแห่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ